สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เรามาคีบตุ๊กตากันดีกว่าครับ กับฟิกเกอร์ของ Kimetsu no Yaiba รุ่น Vibration Stars นะครับ วันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของ Zenitsu ครับ รุ่น Vibration Star เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นฟิกเกอร์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ครั้งที่แล้วที่เพิ่งออกไปก็จะเป็นรุ่นของอุซุยเทงเกงนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปของผมเนี่ยสามารถกลับไปดูได้นะครับ ร้านที่ผมเล่นในวันนี้นะครับจะเป็นร้านของราวันนะครับ ซึ่งก็เป็น game center ขนาดใหญ่ที่อยู่ที่โอซาก้านี่แหละครับ วันนี้นะครับรู้สึกว่าตัวเองเล่นดีกว่าทุกๆครั้งนะครับ ถึงแม้จะมีพลาดไปบ้างแต่ก็ได้มาในราคาถูกครับ ส่วนใหญ่ก็จะเล็งแล้วก็ลงห่วงตลอดนะครับ แบบนี้ครับ แล้วมันก็ขยับเยอะด้วยครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารุ่น Vibration Star เนี่ยนะครับ กล่องมันค่อนข้างเบานะครับ เวลามันขยับก็อาจจะขยับได้เยอะหน่อยครับ นี่ก็เข้าอีกแล้วครับ ได้มาครึ่งทางแล้วนะครับ จริงๆแล้วฟิกเกอร์รุ่นนี้นะครับออกตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาไปเล่นเลยครับ อาทิตย์นี้พอมีเวลาก็เลยรีบมาสอยนะครับ แล้วก็เห็นว่าจำนวนที่เหลือในร้านเนี่ยก็เหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ อีกสักไม่ถึงอาทิตย์นะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ นี่ครับการเล่นแบบนี้นะครับ เราจะต้องเล็งห่วงซ้ายทีขวาทีนะครับ ให้มันค่อยๆขยับไปทางซ้าย แล้วก็ให้มันขยับกลับมาทางขวานะครับ ถ้าเราเล็งไปที่ด้านใดด้านหนึ่งไปตลอด มันจะเอียงข้างนะครับ แล้วถ้ากล่องมันเริ่มเอียงข้างปุ๊บเนี่ยทำยังไงมันก็จะไม่ขยับแล้วครับ เพราะว่าความฝืดของตัวพลาสติกนะครับ มันจะไปเสียดสีกับกล่องทำให้มันขยับยากนะครับ แถมเล็งก็เล็งยากด้วยครับ ดังนั้นถ้าใครจะมาเล่นลอดห่วงแบบนี้นะครับ แนะนำให้เล็งซ้ายทีขวาทีสลับกันไปครับ แต่ถ้าเกิดเผลอจนมันเอียงข้างแล้ว แนะนำให้ไปเรียกพนักงานให้มาขยับให้มันอยู่ในลักษณะกล่องตรงนะครับ โอเค อันนี้ก็ลงห่วงแล้วนะครับ ใกล้แล้วครับ พอมันใกล้ๆแบบนี้ครับ มันจะทำให้อาร์มลงไปได้แค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่ากล่องมันเอียงลงข้างล่างนะครับทำให้อาจจะขยับได้น้อยหน่อย เดี๋ยวให้มันออกมาอีกสักนิดนึงก็น่าจะกดกล่องได้แล้วครับ อันนี้กดลงไปแล้วแต่ว่าอาจจะยังออกมาเยอะไม่พอนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะได้แล้วครับ โอเค หล่นลงไปแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูฟิกเกอร์ที่บ้านกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงครับ เรามาดูรีวิวกันดีกว่าครับ กับ Kimetsu no Yaiba รุ่น Vibration Stars ของ Zenitsu ครับ กล่องภายนอกก็จะเป็นลายสีเหลืองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบนึงครับ ก็จะเป็นลายเหมือนกับรุ่น Vibration Stars รุ่นก่อนๆนะครับ แบบเดียวกันเลยครับ ลองมาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นประมาณไหนครับ ข้างในก็จะแยกออกมาเป็น4ส่วนนะครับ จะมีส่วนของหัวนะครับ ส่วนของตัวฟิกเกอร์ ส่วนของฐาน แล้วก็ที่เสียบครับ ฟิกเกอร์รุ่นนี้ต่อไม่ยากนะครับ แค่เอาหัวใส่ลงไปก็ได้ละครับ เรามาดูหน้าใกล้ๆกันดีกว่าครับ หน้าใกล้ๆก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทุกคนคิดว่าหน้าเหมือนเซนอิตสึไหมครับ ผมว่า ก็ดูโอเคนะครับกับคุณภาพรุ่น Vibration Star นะครับทำออกมาสวยทุกตัวเลยครับ รายละเอียดเขาค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของทรงผมครับ คิดว่าหน้าเขาก็ทำออกมาได้ดีประมาณหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับเซนอิตสึรุ่นอื่นๆนะครับ เซนอิตสึรุ่นอื่นน่าจะค่อนข้างแปลกนะครับ กับ pose ที่หลับตาแบบนี้ อันนี้ถือว่าทำออกมาใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเสื้อนะครับ แล้วก็ส่วนของดาบด้วยครับ เขาเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เสื้อหมุนข้างหลังก็จะเป็นผ้าพลิ้วๆแบบนี้ครับ เป็นชุดสีเหลืองของเซนอิตสึนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนของกางเกงแล้วก็ รองเท้านะครับ ท่าก็จะเป็นแบบว่า action อยู่ครับกำลังลอยนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของรุ่น Vibration Stars ครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยกาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองเอามาเสียบกับฐานดูดีกว่าครับ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นประมาณไหนครับ พอเสียบเข้ากับฐานเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบหนึ่งครับ ผมว่าเขาทำออกมาสวยนะครับ กับท่าโพสที่เป็นท่าแบบนี้นะครับกำลังหลับอยู่ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นของ SPM นะครับ อันนั้นทำออกมาได้ใหญ่ก็จริงแต่ผมคิดว่ารายละเอียดของหน้าแล้วก็ท่าโพสมันไม่ดีเท่านี้นะครับ ใครที่เป็นแฟนของเซนอิตสึนะครับ ห้ามพลาดเลยครับ กับ Vibration Stars รุ่นนี้ครับ และผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นแฟนของ figure รุ่น Vibration Star อยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นรุ่นนี้นะครับต้องเก็บสะสมไว้เลยครับ เพราะว่าทำออกมาได้สวยมากทีเดียวครับ ส่วนของสีก็สดมากๆเลยนะครับ นี่ครับ และนี่ก็เป็น figure ของเซนอิตสึรุ่น Vibration Stars ครับ เดี๋ยวเรามาดูความสูงกันดีกว่านะครับว่า figure รุ่นนี้สูงเท่าไหร่ครับ ความสูงนะครับจากฐานจนถึงหัวนะครับอยู่ที่ประมาณ 16 เซนติเมตรครับ ส่วนความยาวตั้งแต่ขาจนถึงหัวนะครับ ก็อยู่พอๆกันครับ อยู่ที่ประมาณ 17 เซนติเมตรครับ หลายๆคนน่าจะอยากให้ผมเอารุ่น Vibration Star ทั้งหมดมาตั้งเรียงกันนะครับ นี่ครับผมก็เอามาตั้งเรียงกันให้ดูแล้วครับ นี่ก็เป็นรุ่น Vibration Star ที่ผมมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างครับ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบนะครับกับฟิกเกอร์รุ่น Vibration Star เพราะว่าสัดส่วนเอยแล้วก็ขนาดเอยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเก็บเข้าตู้โชว์นะครับ แล้วก็ทั้งท่า pose ที่เท่แล้วก็หน้าตาที่ไม่ได้แปลกเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยครับ แล้วผมก็คิดว่าน่าจะเอาเซนิสึรุ่นนี้เก็บเข้าตู้โชว์แทน SPM รุ่นก่อนหน้านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมไปจับฉลากที่ไหนหรือว่ารีวิวฟิกเกอร์ตัวอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย